สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ ก็มีพระเครื่องมาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้นะ หรือว่าโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ 0949549801 นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็ส่งฟรีให้ทุกรายการเลยนะคะสำหรับ EP นี้เป็น EP ที่ 63 นะ ก็มีพระเลี่ยมกรอบกันน้ำมาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านนะคะ ก็เดี๋ยวจัดโปรโมชั่นพิเศษให้พี่ๆละกันนะ ที่องค์ละ 400 บาท จัดพิเศษที่องค์ละ 400 บาทนะคะ ทุกรายการเลยนะพี่นะ ทุกรายการเลย EP นี้อ่ะเอาไปเลยราคาเดียว เริ่มที่องค์ที่ 1 มาเริ่มองค์ที่ 1 นะคะ เป็นหลวงปู่อิ่ม หลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่นะคะ องค์นี้รายการที่ 1 องค์นี้รายการที่ 1 นะ 400 บาททุกรายการเลยค่ะพี่ 400 บาททุกรายการเลยค่ะ ปิดก่อนได้ก่อนเลยนะพี่นะ ปิดก่อนได้ก่อนเลย อันนี้เลขโค้ด 67 องค์นี้โค้ด 67 นะคะ องค์นี้เลขโค้ด 67 นะพี่นะเห็นไหม รายการที่ 1 นะคะ ต่อไปรายการที่ 2 รายการที่ 2 เป็นปิดตาพังประการเลขโค้ด 24 นะ ปิดตาพังประการนะคะ รายการนี้รายการที่ 2 องค์ละ 400 บาททุกรายการราคาพิเศษเลยนะพี่นะ ราคาพิเศษกันไปเลยนะคะ องค์ละ 400 บาททุกรายการเลยนะ รายการที่ 2 นะ ต่อไปรายการที่ 3 เป็นพญาเต่าเรือน รุ่นเจ้าสัว รุ่นเจ้าสัวหลวงปู่แสนนะคะ หลวงปู่แสนนะ รุ่นเจ้าสัวนะ เลขโค้ด 572 นะคะ องค์นี้รายการที่ 3 นะ องค์ละ 400 บาททุกรายการเลยนะพี่นะ องค์ละ 400 บาททุกรายการเลยนะคะ แบ่งปันไปเลยนะพี่นะ ราคาแบ่งปันไปเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 4 องค์นี้เป็นรายการที่ 4 นะ เป็นพญาเต่าเรือนรุ่นแรกนะคะ เป็นพญาเต่าเรือนรุ่นแรกนะ หลวงปู่รอดนะ รายการที่ 4 นะ องค์ละ 400 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 5 ต่อไปรายการที่ 5 เป็นไอ้ไข่ลงยาแดงแบบนี้นะ ไอ้ไข่ลงยาแดงแบบนี้นะคะ รวยไม่เลิกนะพี่นะ องค์นี้รายการที่ 5 องค์ละ 400 บาทเหมือนกันนะคะ ต่อไปรายการที่ 6 องค์นี้เป็นปิดตาพังการนะ เนื้อสีแดงแบบนี้เลยนะคะ เลขโค้ด 86 นะ เลขโค้ด 86 เลี่ยมกรอบกันน้ำมาให้แล้วด้วยเลยนะ องค์ละ 400 บาทนะคะ องค์นี้รายการที่ 6 ต่อไปรายการที่ 7 นะคะ เป็นงานลงยาเต็มสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เลขโค้ด 7 ด้วย รายการที่ 7 เลขโค้ด 7 ด้วยพี่ องค์นี้ก็ 400 บาทเหมือนกันนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่8ต่อไปเป็นรายการที่8เป็นงานเพ้นเสมือนจริงหน้าหลวงปู่แบบนี้นะเอาไป400บาทคุ้มๆเลยนะพี่เอาไป400บาทคุ้มๆเลยนะคะเลขโค้ด85นะเลี่ยมกรอบกันน้ำให้แล้วด้วยเลยนะพี่นะเลี่ยมกรอบกันน้ำให้ด้วยเลยนะคะ ต่อไปรายการที่9ต่อไปรายการที่9เป็นแปะลงสีเนื้อสีทองทองสวยๆแบบนี้เลยเนื้อสีทองทองสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้ อ๋อนี่ตัวเลข843นะคะ รายการที่9รายการที่10เป็นไอ้ไข่แล้วกันนะคะเป็นไอ้ไข่รูปหล่อยืนไหว้แบบนี้เลยเป็นไอ้ไข่ยืนหล่อ รูปหล่อ ยืนไหว้แบบนี้เลยรายการที่10นะคะ ต่อไปรายการที่11เป็นโรงยาลายเสือ รายการที่11เป็นโรงยาลายเสือนะคะรุ่นชนะโจรเฮงตลอดนะพี่นะหลวงพ่อพัดนะคะหลวงพ่อพัดนะคะองค์นี้รายการที่11นะคะเอาไปเลย400บาท ต่อไปรายการที่12เป็นไอ้ไข่โรงยาสีขาวขอบสีแดงแบบนี้เลยนะคะรวยไม่เลิกนะรายการที่12นะคะองค์ละ400บาทนะ แล้วก็รายการที่13นะคะเป็นปิดตางานเพ้นสีเนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะคะลงยาขอบสีแดงนะองค์นี้นำตอกนำเลิกมาด้วยเลข3นะคะหมายเลข3นะองค์ที่ มีตอก9รอบมาด้วยนะพี่เนี่ยมีตอก9รอบมาด้วยนะคะอันนี้ องค์ที่13นะคะ ต่อไปองค์ที่14เป็นหน้าหลวงปู่ชัดๆคมๆแบบนี้เลยนะพี่หน้าชัดๆคมๆสวยๆแบบนี้เลยหลวงปู่อิ่มนะคะตรงนี้จะเป็น ปิดทองมานะพี่อันนี้รายการที่14นะเลขโค้ด41นะคะเลขโค้ด41นะคะรายการที่14นะมีกล่องน้องให้กล่องไปด้วยนะพี่นะมีกล่องตอนแพ็คน้องแพ็คกล่องไปให้ด้วยเลยนะคะองค์นี้เป็น พญาเต่าเรือหลวงปู่ปั่นนะพี่นะหลวงปู่ปั่นนะคะ เป็นเหรียญพุทธซ้อนนะพี่เป็นเต่าพุทธซ้อนอ่ะเป็นเต่าพุทธซ้อนนะคะ องค์นี้เลขโค้ด 12315นะคะก็ลองดูลองชมกันนะพี่นะผิวสวยๆเลยนะพี่ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่15นะต่อไปรายการที่16เป็นลงยาธงชาติเป็นลงยาธงชาติหน้าใหญ่ๆแบบนี้เลยได้โค้ด10นะคะองค์นี้หน้าใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลยรายการที่16นะคะ ต่อไปรายการที่ 17 เป็นหลวงปู่รอดเนื้อสวยๆแบบนี้นะคะ เนื้อสวยๆแบบนี้เลขโค้ด548นะคะ เลขโค้ด548สวยๆเลยนะพี่ องค์นี้รายการที่ 17 นะ ต่อไปรายการที่ 18 เป็นงาน3สีนะ เป็นงานชุบ3สีแบบนี้นะคะ เขียนว่า 3K มานะคะ เลขโค้ด18 ด้านหลังเป็นหลวงพ่อพัดด้านหน้าเป็นท้าวเวสสุวรรณยืนสวยๆแบบนี้เลยนะ องค์นี้รายการที่ 18 นะคะ ต่อไปรายการที่ 19 รายการที่ 19 เป็น อันนี้เลขโค้ด32 นะเฮง ตอกเฮง เฮงตลอดกาลเลยนะพี่นะเฮงตลอดกาลเป็นงาน เป็นเหรียญ เขาเรียกว่าซาตินนะหน้ากากสีทองแดงซาตินแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นรายการที่ 19 นะคะ ต่อไปรายการที่ 20 เป็นท้าวเวสสุวรรณงาน4สี เป็นท้าวเวสสุวรรณงาน4สี 4K สวยๆแบบนี้เลยนะคะหลวงพ่อพัดปุญญกโมนะพี่นะ พูดฉายาเต็มไปเลย อันนี้เลขโค้ด107นะคะเลขโค้ด107นะรายการที่20นะคะต่อไปรายการที่21รายการที่21นะคะองค์ละ400บาททุกรายการเลยนะคะองค์ละ400บาททุกรายการเลยนะคะเป็นไอ้ไข่ลงยาวสีชมพูขอบขาวแบบนี้เลยรุ่นรวยไม่เลิกนะคะ อันนี้21 22เป็นน้ำเต้าหลวงพ่อพัดนะเป็นน้ำเต้าหลวงพ่อพัดนะคะมียันหลวงพ่อพัดแบบนี้มาเลยนะพี่นะมีกล่องมาด้วยนะคะเป็นน้ำเต้าหลวงพ่อพัดนะน้ำเต้าดูดซับนะอันนี้เป็นรายการที่22นะคะ ต่อไปรายการที่23เป็นหลวงพ่อพัดแบบนี้นะเป็นหลวงพ่อพัดแบบนี้นะคะอันนี้ เลขโค้ด256นะ256นะคะหลวงพ่อแบบนี้เลยหน้าสวยๆแบบนี้คมๆเลยนะพี่นะคมๆสวยๆแบบนี้เลยนะรายการที่23นะคะต่อไปรายการที่24เป็นหลวงพ่อดำหลวงพ่อดำอันนี้อยู่จังหวัดน่านนะคะเลขโค้ด270นะเลขโค้ด270เป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านด้วยนะคะหลวงพ่อดำนะองค์นี้รายการที่24นะคะ ต่อไปรายการที่25เป็นเฮงตลอดกาลนะเฮงตลอดกาลเลยนะเลขโค้ด375นะคะมีต่อโค้ดเฮงมาด้วยวัดห้วยด้วน นครสวรรค์นะพี่นะหลวงพ่อพัดนะคะองค์นี้รายการที่25นะ ต่อไปรายการที่26เป็นปิดตาพังประการนะคะเป็นเหรียญปิดตาพังประการนะคะรายการที่26นะคะ อันนี้มาให้ดูด้านหลังกันนะ ด้านหลังเลขโค้ด13นะพี่ เลขโค้ด13นะคะ ลองดูลองชมนะพี่นะ อันนี้รายการที่26นะคะ ปิดตาพังการคมๆสวยๆเลย ต่อไปเป็นงาน3สีไอ้ไข่นะคะ รวยไม่เลิกนะ เลี่ยมกันน้ำให้ทุกองค์นะคะ ราคา400บาททุกองค์เหมือนกันเลยนะคะเลี่ยมกันน้ำให้ทุกองค์ราคา400บาทเหมือนกันทุกองค์เลยนะพี่นะ องค์นี้รายการที่27นะคะ ต่อไปรายการที่28ต่อไปรายการที่28เป็นพญาครุฑวัดครุฑนะคะ ผิวเนื้อสวยๆแบบนี้เลยบังเกิดทรัพย์นะพี่นะบังเกิดทรัพย์นะคะ เลขโค้ด684นะคะ <coughs> อันนี้เป็นรายการที่28นะคะ ต่อไปรายการที่29เป็นปิดตาทองประการลงยาสีส้มหน้ากาก2ชิ้นนะคะ เป็นหน้ากากงูชิ้นหนึ่งหน้ากากปิดตาอันนี้เขาเรียกว่าปิดตาทองประการในชิ้นหนึ่งนะคะ รุ่นมหาอำนาจนะ เป็นน้ำเลิกนะคะ หมายเลข2ด้วยพี่หมายเลข2ด้วยนะคะ องค์นี้9เป็นรายการที่29นะคะ ต่อไปรายการที่30ต่อไปเป็นรายการที่30นะคะ องค์นี้ได้โค้ด28สวยๆแบบนี้เลยนะคะ หน้าคมๆแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ปิดตาผังประการรุ่นมหาอำนาจนะ รายการที่30ต่อไปรายการที่31เป็นงานสีเพ้นท์สวยๆแบบนี้นะคะ เป็นงานสีเพ้นท์สวยๆแบบนี้เลขโค้ด19นะ เอาไปที่400บาท เอาไปที่องค์ละ400บาทนะพี่นะ ปิดตาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระปิดตานะ อันนี้จะออกวัดถ้ำสิงโตทองนะปลุกเสก หลวงพ่อดำนะคะ เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่โตะนะพี่นะอ่ะก็แจ้งรายละเอียดบอกให้ด้วยเลยนะ รายการที่31นะคะ ต่อไปรายการที่32เป็นหลวงหมูนะพี่นะ หลวงหมูอยู่จังหวัดพิจิตรนะคะ วัดดงปากคำนะ เหรียญนี้เอาไปที่400บาทนะ รายการที่32ต่อไปรายการที่33เป็นหลวงพ่อพัดนะคะ หลวงพ่อพัดรายการที่33นะ เลขโค้ด62นะคะ ต่อไปรายการที่34นะคะ เป็นหลวงปู่อิ่ม เพ้นเสมือนจริงนะพี่นะ เป็นเพ้นเสมือนจริงเลขโค้ด53นะคะ รุ่นมหาอำนาจนะพี่นะ รุ่นมหาอำนาจนะ รายการที่ 34แล้วก็รายการที่ 35 นะ เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่นะ เป็นล็อกเก็ตน้ำเลิกหมายเลข 6 สวยๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้รายการที่ 35 นะคะ ต่อไปรายการที่ 36 เป็นสมเด็จหลวงพ่อพัด เป็นสมเด็จหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะคะ สมเด็จไตรมาส65นะพี่ สมเด็จไตรมาส65บอกเลยว่าองค์นี้สวยนะ องค์นี้สวยเลยนะคะ รายการที่ 36 นะคะ ต่อไปรายการที่ 37 รายการที่ 37 เป็นเนื้อทองแดง เป็นเนื้อทองแดง องค์หลวงปู่เนี่ยเป็นองค์เพ้นนะคะ ลงยาสีดำแบบนี้เลย เลขโค้ด 94 นะคะ เอาไปเลยที่ 400 บาทเลี่ยมกรอบกันน้ำให้ด้วยนะ เลี่ยมกรอบกันน้ำมาให้แล้วด้วยสวยๆเลยนะพี่นะ สวยๆเลยนะคะ ทองแดงผิวนี้สวยมากเลยนะพี่นะ องค์นี้รายการที่ 37 นะคะ ต่อไปรายการที่ 38 ต่อไปรายการที่ 38 เอาเป็นองค์นี้หลวงปู่อิ่มนะรุ่นมหาอำนาจนะพี่ด้านหลังเป็นปิดตาพังมการเลขโค้ด62 นะ เลขโค้ด62 นะคะ องค์นี้ ก็เอาไปเลยที่ 400 บาทราคาคุ้มๆเลยนะพี่จัดส่งฟรีให้ทุกรายการแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะคะ ต่อไปรายการที่ 39 เป็นหลวงปู่แสนรุ่นเต่า เจ้าสัวนะ เต่าเจ้าสัวนะคะเลขโค้ด345 234 นะคะ ขอไปด้วยเลขโค้ด234 นะคะ รายการที่ 39 นะพี่นะ 400 บาทนะคะ แล้วก็ต่อไปรายการสุดท้ายเป็นเต่าหลวงปู่แสนนะ เป็นเต่าหลวงปู่แสนนะคะ องค์นี้ เลขโค้ด1098 นะคะ ผิวสวยๆม่วงๆรุ้งๆสวยๆแบบนี้เลยนะพี่ ผิวม่วงๆรุ้งๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 40 นะคะ เป็นรายการสุดท้ายนะพี่นะ เป็นรายการสุดท้ายนะคะ ก็ 400 บาททุกรายการนะคะ จะส่งฟรีให้แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะ ยังไงก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ ก็จะหาพระสวยๆมาแบ่งปันให้กับพี่ๆเหมือนเดิมเลยนะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ